สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับ Sport Timeline ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนครับสำหรับเมื่อวานครับต้อง บอกว่าเละครับโอ้โหผลงานของเมื่อวานครับ ญี่ปุ่นครับเจอกับคอสตาริกาครับคู่นี้ครับ นัดแรกครับญี่ปุ่นทำผลงานช็อกโลกครับชนะเยอรมันมาได้ครับวันนี้นึกว่าจะมาครับโอ้ที่ไหนได้ครับโดนคอสตาริกาสอยไปครับแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเสียไปเต็มๆครับคู่แรกคู่ที่สองครับเบลเยียมเจอกับโมร็อกโกคู่นี้ให้รองโมร็อกโกที่ราคา ครึ่งลูกครับเป็นโมร็อกโกครับมีทีเด็ดครับมีหมัดน็อกครับชนะทีมเต็งอย่างเบลเยียมไปสองประตูต่อศูนย์ครับกินไปเต็มๆครับสำหรับคู่นี้คู่ที่สามครับโครเอเชียเจอกับแคนาดาครับเหมือนจะดีครับคู่นี้ครับให้รองแคนาดาที่ราคาครึ่งลูกครับแคนาดานำก่อนตั้งแต่นาทีที่สองครับหลังจากนั้นครับเจอความเก่าเจอประสบการณ์ของโครเอเชีย โครเอเชียกลับมาได้ครับชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งเสียไปเต็มๆครับสำหรับคู่นี้ครับคู่ที่สาม คู่ที่สี่ครับสเปนเจอกับเยอรมันครับคู่นี้ให้เล่นราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งครับสามครับ คู่นี้ดันมายิงกันครึ่งหลังครับครึ่งแรกไม่ยิงกันครับโอ้โหต้องบอกว่า มีโอกาสมากพอสมควรครับแต่จบไม่คมกันเองครับทั้งสองทีมครับเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ครับสำหรับเมื่อวานต้องขออภัยด้วยจริงๆครับกับ ผลประกอบการครับ ไม่เป็นไรครับสำหรับวันนี้ลุยใหม่ครับฟุตบอลโลกครับยังมีอีกหลายวันครับเพิ่งจะรอบแรกเองครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติเซอร์เบียเจอกับทีมชาติแคเมรูนครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของกลุ่ม G ครับคู่นี้เตะกันเวลาห้าโมงเย็นครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับคู่นี้ครับนัดที่ผ่านมาของเซอร์เบียพวกเขาแพ้ให้กับเต็งหนึ่งอย่างบราซิลไปสองประตูต่อศูนย์สำหรับ แคเมรูนครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้ให้กับสวิตเซอร์แลนด์เป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้เจอกันมาหนึ่งครั้งครับเป็นเซอร์เบียครับที่ชนะมาได้สี่ประตูต่อสามครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นเซอร์เบียต่อครึ่งควบลูกครับสำหรับ คู่นี้ครับต้องบอกว่าแพ้มาด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับนัดแรกครับวันนี้จำเป็นเหลือเกินต้องเก็บสามคะแนนให้ได้ครับถ้ามองจาก รูปเกมนัดที่ผ่านมามองที่ตัวผู้เล่นครับต้องบอกว่าเซอร์เบียครับพวกเขาเป็นต่ออยู่พอสมสมควรครับพวกเขานัดที่ผ่านมาแพ้ให้กับบราซิลต้องบอกไปเสียประตู ช่วงครึ่งหลังครับต้องบอกว่า โดนความยอดเยี่ยมของริชาร์ลิซอนที่ซัดคนเดียวไปสองประตูครับสำหรับวันนี้ผมมองนะครับด้วยตัวผู้เล่นมาตรฐานของผู้เล่นของพวกเขาที่เล่นในลีกดังของยุโรปครับแทบจะทั้งทีมครับเซอร์เบียผมมองนะครับวันนี้เหนือกว่าแคเมรูนแคเมรูนเองพวกเขาก็ดีเช่นกันครับนัดแรกพวกเขาก็ แพ้แค่แพ้ให้กับสวิตเซอร์แลนด์มาแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ต้องบอกว่าเกมรับของพวกเขาก็สุดจะเหนียวแน่ครับแต่สำหรับบอลวันนี้ครับ ต้องสามคะแนนเท่านั้นครับเพื่อที่จะเข้ารอบต่อไปต่อไปให้ได้ครับจำเป็นเหลือเกินทั้งสองทีมวันนี้ผมมองนะครับเซอร์เบียน่าจะเฉือนได้ครับเซอร์เบียมีทีเด็ดพอครับที่จะเก็บแคเมรูนได้ครับแคเมรูนครับนัดแรกครับเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับเป็นทีมจากยุโรปครับวันนี้ครับเซอร์เบียครับ เป็นทีมจากยุโรปเหมือนกันครับพวกเขาครับมักจะแพ้ทาง ทีมที่มาจากยุโรปครับสำหรับแคเมรูนครับวันนี้ผมมองครับมาตรฐานเซอร์เบียดีกว่าครับน่าจะเฉือนได้สำหรับราคาครึ่งควบลูกครับมองง่ายๆครับคู่นี้ครับเซอร์เบียดูดีกว่าครับคู่แรกไปที่เซอร์เบียครับที่ราคาครึ่งควบลูกครับเราไปต่อกันคู่ที่สองครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติเกาหลีใต้ครับเจอกับทีมชาติกาหน้าครับ คู่นี้เป็นการลงเตะของกลุ่ม เอส ครับ คู่นี้ลงเตะกันเวลาสองทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับเกาหลีใต้นัดที่ผ่านมาพวกเขาเสมอกับอุรุกวัยไปศูนย์ประตูต่อศูนย์สำหรับ กาหน้านัดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้ให้กับโปรตุเกสครับไปสามประตูต่อสองครับโอ้โหต้องบอกว่า เกือบตีเสมอท้ายเกมได้ด้วยครับสำหรับกาหน้าครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันมาทั้งหมดสี่ครั้งครับเป็นกาหน้าที่ชนะได้สามครั้งครับเกาหลีใต้ชนะมาหนึ่งครั้งครับสำหรับคู่นี้ครับ ราคาเปิดมาเป็นเกาหลีใต้ต่อปอปาครับค่อนข้างจะสูสีกันเหลือเกินครับคู่นี้ผมมองครับ กาหน้าครับพวกเขาครับต้องบอกว่าพละกำลังครับพวกเขาดีเหลือเกินครับ โอ้โหบทเบียดกับโปรตุเกสได้อย่างสูสีครับนัดแรกที่ผ่านมาเกาหลีใต้ครับพวกเขาครับ เป็นทีมที่เล่นดีครับแต่ใช้โอกาสต้องบอกว่า ไม่ดีพอครับพวกเขาไม่คมพอครับพวกเขาจะหวังพึ่งแค่ซอนเฮงมิน ตรงตัวทีเด็ดของพวกเขาแค่ตัวเดียวไม่ได้ครับ ฟุตบอลครับมันเล่นเป็นทีมครับนักเตะแค่คนคนเดียวครับ ไม่สามารถแบกทีมได้ครับเราดูอย่างอาร์เจนตินาครับนัดแรกยังพลิกล็อกแพ้ให้กับซาอุได้เลยครับผมบอกเลยครับ ฟุตบอลครับวันนี้ครับค่อนข้างจะสูสีกันครับ มีหนึ่งคะแนนครับกับไม่มีคะแนนครับกาหน้าวันนี้ฟุตบอลวันนี้สำคัญครับต่างคนต่างระวังตัวครับไม่อยากแพ้ด้วยกันทั้งคู่นัดนี้ผมมองครับ ผลเสมอครับน่าจะยุติธรรมกับทั้งสองทีมครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับบอลมันทันกันครับ นักเตะก็เล่นในลีกยุโรปครับเป็นส่วนใหญ่ครับทั้งสองทีมผมมองครับคู่นี้ทันกันครับเสมอครับดีที่สุดครับคู่นี้ คู่นี้ครับราคาเปิดมาเป็นเกาหลีใต้ยังไงก็ต้องลองครับคู่นี้ใครต่อก็ต้องลองไว้ครับสำหรับคู่นี้ครับกาหน้ามีดีพอครับที่จะเก็บแต้มจากเกาหลีใต้ได้ครับสำหรับคู่นี้ครับผมให้รองกาหน้าที่ราคาปอปาครับ เราไปต่อกันคู่ที่สามครับคู่นี้เป็นการเจอกันของกลุ่ม จี ครับเป็นการลงเตะระหว่างทีมชาติบราซิลเจอกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับเตะกันเวลาห้าทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับคู่นี้ครับ บราซิลนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะเซอร์เบียมาสองประตูต่อศูนย์สำหรับสวิตเซอร์แลนด์ครับนัดที่ผ่านมาชนะแคเมรูนมาหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้ต้องบอกว่า ชนะมาด้วยกันทั้งคู่ครับถ้าวันนี้ใครชนะได้ต้องว่ามีสิทธิ์เข้ารอบสูงมากครับสำหรับคู่นี้ครับเคยเจอกันมา สามครั้งครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับเสมอกันหนึ่งครั้งครับต้องบอกว่าคู่นี้เคยเจอกันเมื่อสี่ปีก่อนครับฟุตบอลโลก ครั้งก่อนครับต้องว่าอยู่สายเดียวกันด้วยครับรอบแรกครับโอ้โหต้องบอกพวกเขาว่า ดวงถูกโฉลกกันเหลือเกินครับสำหรับคู่นี้ครับ สำหรับวันนี้ครับราคาเปิดมาเป็นบราซิลต่อหนึ่งลูกผมมองแล้วครับ บราซิลพวกเขาอย่างที่เห็นครับพวกเขามักจะมีทีเด็ดจาก ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นครับแต่พรุ่งนี้ครับประเด็นที่น่าสนใจคือเนย์มาร์พวกเขาสตาร์ดังเบอร์หนึ่งของพวกเขาจะหายทันหรือเปล่าครับ อย่างที่เรารู้ๆข่าวกันครับโอ้โหต้องบอกเจ็บข้อเท้าครับโอ้โหมีปัญหาที่ข้อเท้าครับข้อเท้าต้องบอกว่าบวมมากครับไม่รู้ว่าจะหายทันหรือเปล่าครับแต่คู่นี้ผมมองนะครับทีเด็ดจากบราซิลครับผู้เล่นตัวคุณตัวอื่นก็มีทีเด็ดพอที่จะเล่นงานสวิตเซอร์แลนด์ได้สำหรับคู่นี้ผมมองนะครับสวิตถึงพวกเขาครับ จะเคยเสมอกับบราซิลมาเมื่อสี่ปีก่อนครับแต่สี่ปีก่อนกับสี่ปีนี้ต้องบอกว่ามันต่างกันครับต้องบอกว่าเกมรุกของบราซิลครับโอ้โห จัดจ้านกันทั้งนั้นครับ โอ้สปีดต้นนี่ไม่ต้องพูดถึงครับกองหลังสวิตเซอร์แลนด์ครับต้องบอกว่าเชื่องช้ามากผมมองนะครับคู่นี้ครับหนึ่งลูกจากบราซิลน่าจะมีแน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมมองนะครับบราซิลพวกเขาอยากได้สามคะแนนเหลือเกินวันนี้ครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยนัดสุดท้ายอะไรมากครับสำหรับคู่นี้ผมมองนะครับบราซิลมีแน่นอนครับบราซิลเก็บสามคะแนนได้แน่นอนครับสำหรับคู่ที่สามผมให้ไปเลยครับที่ต่อบราซิลหนึ่งลูกครับเราไปต่อกันคู่สุดท้ายของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติโปรตุเกสเจอกับทีมชาติอุรุกวัยครับคู่นี้เป็นการลงเตะของกลุ่ม เอช ครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสองตรงครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับคู่นี้ครับนัดที่ผ่านมาโปรตุเกสชนะกาหน้ามาสามประตูต่อศูนย์สำหรับอุรุกวัยนัดแรกพวกเขาเสมอกับเกาหลีใต้มาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้เราเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งครับเมื่อ ฟุตบอลโลกครับเมื่อสี่ปีก่อนครับเป็นอุรุกวัยที่ชนะโปรตุเกสมาได้สองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับวันนี้ครับราคาเปิดมาเป็นโปรตุเกสต่อครึ่งลูกครับ ต้องบอกว่าบอลสูสีกันครับคู่นี้โปรตุเกสต่อมาแบบนี้ต้องบอกว่า เป็นราคาที่วัดใจครับแต่ผมมองนะคู่นี้จะเป็นฟุตบอลที่วัดกันที่แท็กติกครับวัดกันที่ความคมครับสองทีมนี้ครับถ้าวันนี้ครับใครคมกว่ากันผมมองนะครับทีมนั้นน่าจะเป็นผู้ชนะครับแต่สำหรับราคาที่เปิดมาแบบนี้ครับยังไงก็ต้องรองอุรุกวัยครับพวกเขาเหนียวแน่นจริงๆครับเกมรับของพวกเขาครับถึงแม้เกมรุกจะยังจูนกันไม่ติดจะดูยังฝืดๆแต่เกมรับของพวกเขาต้องบอกว่าเชื่อถือได้ครับอุรุกวัยครับพวกเขา มีทีเด็ดพอครับที่เกมหลังบ้านของพวกเขาครับเกมรับของพวกเขาแน่นอนจริงๆครับโปรตุเกสเองครับถึงแม้จะมีตัวรุกต้องบอกว่า โอ้โหสตาร์ดัง เล่นอยู่ในสโมสรใหญ่ของยุโรปกันทั้งนั้นแต่ผมมองนะครับว่า ยากเหลือเกินครับแท็กติกของอุรุกวัยต้องบอกว่าเป็นทีมที่เน้นแท็กติกเน้นลูกตุกติกลูกจุกจิกกับลูกกวนใจมีเยอะมากครับวันนี้ครับถ้านักเตะของโปรตุเกสคุมอารมณ์ไม่อยู่อาจจะ มีสิทธิ์พลาดท่าให้อุรุกวัยได้ครับสำหรับคู่นี้ผมมองนะครับ บอลมันสูสีครับบอลทันกันแน่นอนครับคู่นี้ครับคู่นี้ยังไงก็ต้องรองอุรุกวัยครับสำหรับคู่นี้ครับผมให้รองอุรุกวัยที่ราคาครึ่งลูกครับน่าจะ จบลงด้วยผลเสมอครับผมว่ายุติธรรมที่สุดครับเสมอกันคู่นี้ครับสำหรับคู่สุดท้ายครับคู่ที่สี่วันนี้ให้รองอุรุกวัยที่ราคาครึ่งลูกครับโอเคครับครบไปแล้วครับสำหรับฟุตบอลโลก วันนี้ครับสี่คู่ครับคู่แรกเซอร์เบียเจอกับแคเมรูนคู่นี้ให้ต่อเซอร์เบียที่ราคาครึ่งควบลูกคู่ที่สองครับเกาหลีใต้เจอกับกาหน้าคู่นี้ให้รองกาหน้าที่ราคาปอปาครับคู่ที่สามให้ต่อบราซิลครับเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับต่อบราซิลที่ราคาหนึ่งลูกครับสำหรับคู่สุดท้ายครับคู่ที่สี่โปรตุเกสเจอกับอุรุกวัยคู่นี้ให้รองอุรุกวัยที่ราคาครึ่งลูกครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับ Sport Timeline ครับ